เกิดอะไรขึ้นกับบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย อยู่ๆแฟนคลับทักมาบอกจะเลิกติดตามแล้ว เพราะอะไรถึงเลิกติดตามมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐขออนุญาตบอสบอยนะคะ พอดีเห็นสตอรี่ที่บอสบอยได้ลงการพูดคุยกับแฟนคลับทำไมเขาถึงได้เลิกติดตาม เดี๋ยวสาวกุกจะมาอธิบายให้ฟัง จะมาอ่านให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารของบอสบอยดีกว่า ว่าวันนี้ได้ลงอะไรไว้บ้างค่ะพี่น้อง อันนี้จากโพสต์นี้ก่อนเนาะ 6 กันยาที่จะถึงนี่ค่ะพี่น้อง 6 กันยาที่จะถึงนี้ 2567 นี้กับงานคอนเสิร์ต ฉลองครบรอบ 1 ปี โรงแรมเดอะบอสกรีน ลดกระหน่ำบอสแคร์ และร่วมอวยพรวันเกิดแอนอรดี ชมลำซิ่ง อภินันท์ดาวเหนือ อ้อมสุนิสา และคอนเสิร์ตซูเปอร์สตาร์ลูกทุ่งอีสาน เบียร์พร้อมพงษ์ณบ้านพัก หมอลำใจเกินร้อย โอ้โห พี่น้องอย่าพลาดนะพี่น้อง ใครอยู่ใกล้ก็คือเข้าไปดูไปชมได้เลยค่ะ วันที่ 6 กันยาที่จะถึงนี้เดือนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคอนเสิร์ตของน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะ ดูความน่ารักสดใสของน้องเพชรน้องพลอยด้วย แล้วก็เมื่อคืนนี้เฮาก็ได้เห็นซอแอนได้โพสต์ว่าบอสบอยกับน้องเพชรน้องพลอยบ่สบาย เฮาก็ขอให้ทั้งสองทั้งสามคนค่ะ รีบหายเร็วๆนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเร็วๆเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วบอสบอยก็ได้โพสต์คอมเมนต์นี้อีกเนาะ ก็คือน่าจะต่อเนื่องกับที่แฟนคลับทักมาตัวนั้นล่ะค่ะ เพิ่นว่าแต่ละมื้อแต่ละ day ก็คือแต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักมีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าจะมีบุญใหญ่มาเลยเยอะจ้ะบอสศิริชัยเก่งอยู่แล้วนะคะ แฟนคลับก็ส่งกำลังใจให้จ้า สู้ๆเด้อ ส่งกำลังใจให้บอส เนี่ย ขนาดจดทะเบียนกันแล้วเนี่ย ผัวเมียคือคนเดียวกัน อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันเนาะ บอสมองไปข้างหน้าอาจจะไม่เห็นบ้าน AB แต่เมื่อไหร่ที่บอสหันกลับมาข้างหลังบอสจะรู้สึกอบอุ่นเสมอ กอดกอด คนนี้น่าจะเป็นแฟนคลับจากบ้าน AB เนาะ คนฮักพร้อมให้กำลังใจมีเยอะส่งกำลังใจรัวๆค่ะ นี่แฟนคลับกะส่งกำลังใจให้รัวๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเปิดสตอรี่อันนี้ดีกว่าที่บอสบอยได้ลงไว้ที่คุยกับแฟนคลับคนนี้ทำไมถึงเลิกติดตามนี่ค่ะพี่น้อง สตอรี่นี้นะคะ เดี๋ยวสาวกุกจะอ่านให้ฟัง นี่เพิ่นลงหัวข้อแดงๆนี่ค่ะพี่น้อง สีแดงๆนี่ก็คือบอสบอยได้เป็นคนเขียนว่า ถ้าไม่สะดวกและไม่สบายใจไม่ต้องก็ได้นะครับ ขอที่มีความจริงใจและมีใจต่อกันจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ คนนี้ทักมา นี่ค่ะพี่น้อง ทักมา ขออนุญาตเลิกติดตาม ไม่เคยเห็นด้วยกับการเอาบ้านเดี่ยวตัวเองมาเปิด แล้วใช้สมุดของคนเดียว แต่บอกมาลัยคู่ แอนคงไม่รู้จริง แล้วที่เราถามเรื่องเงินกะบอเว้า มาลัยบ้านคู่ที่สัญญาว่าสิเปิด กะบ่เปิด ตอนนี้อะไรกะเปลี่ยนไปได้ ข่อยผิดหวังในตัวเจ้าที่สุดบอส รวมถึงเรื่องบล็อกเฟซแอน ขอโทษที่พูดความจริง เอาแล้วบอสบอยก็ตอบค่ะพี่น้องนี่ สีน้ำเงินบอสบอยก็ตอบเพิ่นไป อ๋อ หมายถึงที่บ้านแฟน เปิดมาลัยวันเกิดให้แอนอรดีใช่ไหมครับ บ้านแฟนคลับเปิดมาลัยวันเกิดให้แอนอรดีใช่ไหมครับ คือได้รับอนุญาตจากผมและแอนแล้ว โดยผมและแอนก็ใช้บัญชีคู่ ซึ่งเวลาจะใช้ธุระจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ถอนทั้งสองคน พี่ครับ ถ้าพี่ไม่สะดวกไม่สบายที่จะ support หรือติดตาม พี่มีสิทธิ์และสามารถทำได้ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่เปิดก็คือให้แฟนคลับร่วมตามความสะดวกและความสบายใจครับ ส่วนของบ้านคู่หรือบ้านแอน ก็จะมีการเปิดให้โอนอยู่นะครับ แต่ยังถึงเวลาครับ และช่วงนี้ผมกำลังยุ่งๆอยู่ คงจะบอกว่าแต่ยังไม่ถึงเวลาเนาะพี่น้องเนาะนี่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 เพราะว่ามันก็บ่ทันได้ใกล้ฮอดวันเกิดเนาะมันก็อีกหลายมื้ออยู่ แล้วก็ตอนนี้บอสบอยเพิ่นก็บ่สบาย ก็คือเหมือนอยากพักผ่อนเต็มที่อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้อันนี้เรื่องนี้นี่ล่ะค่ะพี่น้องก็คือบอสบอยก็ได้บอกว่าสำหรับคนที่ไม่สะดวกไม่สบายใจที่จะติดตามเพิ่นก็บ่ได้บังคับ เพราะว่าในการเปิดมาลัยของบ้านฮักแต่ละบ้านเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับน่ะสาวกูเคยเว้าอยู่ว่า แฟนคลับเพิ่นเต็มใจ support ศิลปินที่เราชอบ อยาก support บอสบอยหรืออยาก support ซอแอนเพราะวันเกิดซอแอนก็อยาก support ซอแอนจังซี้นะพี่น้องเพราะวันเกิดบอสบอยก็อยาก support หรือวันเปิดวง หรือว่า support ทั้งคู่บ้านฮัก AB ก็ support ทั้งคู่จังซี้แหมพี่น้องแล้วมันมีคนคนหนึ่งที่เหมือนจะอินเกินไปเหมือนจะเครียดเคร่งเครียดอะไรในเรื่องนี้เกินไปก็เลยบอกออกมาทักบอกออกก็เลยเขาไปทักบอสบอยว่าสิเลิกติดตามเลิกติดตามเพราะบ่พอใจเพิ่นบ่พอใจเองของเพิ่นจังซี้แหมพี่น้องแต่ว่าบอสบอยเพิ่นก็คือไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับใคร ด้วยความสะดวกแล้วแต่คุณจะมอบให้ด้วยความเต็มใจ เขาไม่ได้บังคับว่าคุณต้องโอนมาลัยเท่านี้เท่านี้นะ ต้องเป็นเงินเท่านี้เท่านี้นะ ไม่มีใครบังคับ แต่ละบ้านแต่ละศิลปิน แต่ละคนเขาไม่เคยออกมาบอกเลยว่าคุณจะโอนมาลัยมาต้อง100 199 200 300 500เขาไม่ได้ระบุ เขาบอกว่าด้วยความสะดวกสบายใจอยากสนับสนุน ถ้าทุกคนอยากสนับสนุนก็โอนมาลัยมาบัญชีนี้บัญชีนี้ แล้วส่วนมากเพิ่นก็จะเปิดเป็นบัญชีคู่หรือว่าบัญชีเพิ่นถ้าเป็น พวงมาลัยรวมเพิ่นก็จะเปิดเป็นบัญชีคู่ที่บอสบอยได้อธิบายเนาะพี่น้องเนาะ พอแฟนคลับน่าจะเห็นสตอรี่ตัวนี้ก็เลยเข้ามาให้กำลังใจเพราะว่าบอสบอยก็ได้โพสต์ว่าแต่ละมื้อละ day แต่ละมื้อละเว็นจักมีอิหยังแหน่ นี่แหละค่ะพี่น้องความเป็นศิลปิน ความเป็นศิลปินก็ต้องมีเรื่องหลายเรื่อง ที่ต้องปวดหัว คนผู้เดียวสิเอาใจแฟนคลับทั้งประเทศ มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องแต่บอสบอย คันแม่นว่าแฟนคลับรู้จักเพิ่นในตัวตนเพิ่นอีหลีก็คือ จะฮักที่เพิ่นเป็นเพิ่นที่เพิ่นเป็นผู้นำที่ดีเพิ่นเป็นศิลปินที่ มีชื่อเสียงเพิ่นเป็นหัวหน้าวง หมอลำใจเกินร้อยเพิ่นเป็นพระเอกจั่งซี้แหมพี่น้องเขาก็จะรู้ว่าเขาชอบของเขาแบบไหนแบบไหนเขาก็จะรู้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคุณ เราก็ไม่บังคับนี่แหละจั่งว่า แฟนคลับก็เข้ามาแห่มาให้กำลังใจหลายค่ะพี่น้องในโพสต์นี้ของบอสบอยว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นจักพ้ออิหยังแหน่แฟนคลับก็เลยเข้ามาส่งกำลังใจให้ฮักพร้อมแล้วก็พร้อม support จั่งซี้แหมพี่น้อง พร้อมส่งกำลังใจ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สาวกุ๊กก็เลยนี่แหละ อยากมาอัปเดตข่าวสารว่าแฟนคลับ เพิ่นหลายแรงค่ะพี่น้องส่งกำลังใจให้ แบบเพิ่นก็ฮักเนาะบางคนก็บอกว่ารักแบบไม่คิดเล็กคิดน้อยรักแบบคือส่งกำลังใจให้น้องตลอดครับเพิ่นก็ว่า ขอให้พระคุ้มครองให้บอสบอยให้คุณบอยคุณแอนสุขภาพแข็งแรง สุขภาพใจเข้มแข็งเป็นที่รักของกัลยาณมิตรที่รัก และหวังดีตลอดไปนะคะ นี่ดิ มองข้ามพลังลบแล้วความสุขจะอยู่ข้างเราส่งกำลังใจให้ค่ะ นี่ ฮักแบบใดคือมาเว้าแบบนี้บ้าน AB เขาเน้นจ้า ส่งกำลังใจให้เสมอจ้า นี่แฟนคลับก็คือส่งกำลังใจให้คือเก่าบ่ว่าสิเจอปัญหาหยังเขาก็พร้อมจะ support อันนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะค่ะสาวกุ๊กเขมราฐก็อยากมาอัปเดตข่าวสารไว้เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ